ไอ้เตียงมันได้ไล่ภาษาภาษาอังกฤษไม่ได้คุณบายบ้านกูคุณบายแต่งงานคุณเล่งเป็นภาษาบาย ไม่แก่ต้องเล่งว่ากูทำตาตางเขาเข้าใจเพราะกูเรียนภาษาบายอันวันก่อนบ้านเราแต่งงานเคยคนบายเจ้าบ่าวบายเจ้าสาวบายเจ้าสาวอ่าอ่าคนในงานสามร้อยคนบายเป็นก็ชวนชวนคุยเป็นครูชกเดี๋ยวเล่งเปลือยอยู่กว้างไม่ต้องเล่งเลยพอขึ้นเวทีก็โค้งกว่านี้ อ่านคนบายแต่งงานพอโค้งเลยก็ตับปันนี้แล้วก็ปันนี้ อันนี้ ไอ้โคงเงินก็คุณแขกที่มาในงานไอ้กลมกลมบดีตาผู้ยิ่ง ปนีตาผู้ชาย ที่ได้มาในงานบุงคลสมรส ค่อยโคเบาเศร้ามีความสุขค่อยโคเบาเศร้ามีความสุข ใส่ต้องยองโอ้ไม่ยองไม่สุขเลย รับประทานอาหารเสร็จแล้วมีภาพยนตร์ใจชมเรื่องอะไรเลยนี่ เรื่องอะไรรู้เดี๋ยวลบรักโทรมานเลยไอ้โบ ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องอะไรกันไม่เหลวโบนู เออเข้าใจไล่เรื่องภาษาชาวต่างชาติพี่พูดได้เก่งพูดได้เก่งครับก็สั่งสอนพวกเราชาวยักษ์มานมั้งนะพี่นะภาษาอังกฤษเออจับว่าเปิดภาษาอังกฤษพอปีไปอยู่เกาะมุยแปดปี พี่ไปทำอะไรเกาะสมุยซื้อที่ดินไว้เป็ดรายไว้สร้างซี่โซ่ยังไม่ได้สร้าง ปันปลื้อแล้วซี่โซ่แกโบรังเจ้าพักกัน รีสอร์ทโอ้โห เกียดแม่มันดานปลื้อเป็นซี่โซ่ โอ้รีสอร์ทเคยบอกว่าซี่โซ่เมียกูเลยบอกเมีย เสื้อกี่ไตเมียเราเรื่องเพื่อนเลยจอบ จอบปื้อจริงรูรูปิดปิด แต่เรื่องตุ๊กอยู่มีอยู่เรื่องนึงแกกูไม่จบเมียเคยพอล่วงเดินผ่านหน้าบ้านพอล่วงก็ตามว่าไปหน้าพอล่วงพอล่วงว่าไปตรวจศพเดียวลูกเออดูเจ้าว่าดินเนบตายแล้ว เมียกูตาว่าปลื้อตายลุงเนบเจ้าว่าเอาเมียวันเทียงเป็นเป็นลมตายวะ เมียกูพอได้ยินปนันจีมาแกกูยังไงเปรตนี่คนหนึ่งขอนว่า เปียดีแม่ม ภาษาอังกฤษพูดได้ถ้าฉันรักคุณ I love you คนใกล้จะตาย I see you เหกโค้งหลงคู สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ลูกระเบิดนิวเคลียร์ ที่รักของฉัน my dear โทรศัพท์มือถือโนเกีย ถ้ามาแต่ทำงานในหม้อไม่มีข้าวชัดเมีย รวย ขึ้นควรเปลี่ยนเกียร์ ถ้าขึ้นต้นมะพร้าวดือปรับถ้าลงจากต้นพร้าวดือรุส โอ้ไม่อยากนะจำไว้มั่งนักศึกษาจำไว้มั่ง หน้าต่างวินโดว์ไฟบัฟฟาโลเสื้อเฮโร่ ส้มเป็นเล็กกว่าส้มโอ ไอ้เตียงเปล่า น้ำมันเครื่องเวลลอยน้ำยาสระผมรีจอย แต่อยู่ตรงนี้คนมอย เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายดื้อ boy เด็กผู้หญิงดื้อ girl กลับรถยูเทิร์น ไม่มีรถเดิน ยอมรับไอ้หนุ่ยเก่งจริงจำไว้มั่งภาษาอังกฤษ น้ำล่ะน้ำ the water สาดน้ำอะ water ทูมทูม วันอะไรสาดน้ำวันสงกรานต์สิบสามเมษา ห้าธันวาวันพ่อ สิบสองสิงหาวันแม่ถ้ายี่สิบเอ็ดมิถุนาวันไวยพจน์บวช ยี่สิบเอ็ดมิถุนาตามสัญญาครั้งก่อนเจอกันแล้วแน่นอนไม่หนไปไหนไวยพจน์ลาบวชละวันละกักวันละแบนเออเออเอามาสักแบนวันละไอ้เร็ว นี่กกสื่อเล่าให้ไปได้เร็วเดี๋ยว นี่แล้วเอาไปดิ แล้วลูกพ่อใหญ่ซ้ำเสือให้เดี๋ยว ครับขอบคุณมากครับ รีเจนซี่เนาะรีเจนซี่ สถานที่ราชการนะกินไม่ได้นะที่ราชการ <laughs> เออกินไม่ได้มือตับดูตาเมืองอะไรดูมือตับ ลูกเบาไหนนั่งเล่น เว้นจะตูขาบ รุ่นในเมไม้เลยมา เออตับ อ๋อลูกเบาเออร้อยลูกเบาเมื่อคนม้อยไว้บนรั้วเลย ไม่มีให้เกียรติกันเลยจริงถ้าเป็นวีซีดีออกป่าทำไรป่าไปโจกเว้นยิกเมงวัน อย่าดีมา มันไม่เคยส่งเสริมเลยกับลูกกูอันลูกใต้อยู่แก่โจรตอนนั้นไหวผมไม่ยาวตีครับนี่บรรลุอันนี้กับนายนั่งครับไอ้ลูกเบาไอ้นู่เครื่องเข่งครับเครื่องเข่ง ครับมาครบ มารวยร้อยก็ไม่อยากให้เกลียดกันพี่น้องนะผู้เฒ่ามีแก่คืนนี้บอกเร็วนี่ใหญ่ไม่แน่นอนเพื่อความสุขเราเศรษฐกิจเย่ตอนนี้ต้องการให้ทุกคนในหัวเราะคนเราในหัวเราะมีความสุขถามเลยอย่างภาษาอังกฤษได้ทุกคำถ้าสุนัขสุนัขดื้อ dog ถ้าแมวดื้อ cat โอ้ถ้าหมูหมูดื้อ pig ลูกวัวดื้อแม่ แม่แปลว่าลูกวัวถ้าลูกวัวเดิน mare walking ลูกลูกวัววิ่ง mare running ถ้าลูกวัววิ่งในทุ่งนา the mare is dating in the วิ่งนา ว่า ร้อยว่าป้า อะไรหน่วย dating แปลว่าวิ่งแหละ โอ้หน่วยได้เป็นนะในตับเสียวัวเลยที่เมอ โอ้เก่งมากเลยในไม่ที่เมอ โอ้ลูกวัวแม่ วัวลงยิ้วน้ำแม่ หมูร้องในคอกรี รี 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 ไอ้ยา เสียงเกย อย่าวงวง เสียงเกย เกยแก เกยโทษ พี่เก่งมาก เสียงเครียดเครียด ไอ้เสียงกบ กบไก่ควากบไก่ควา มามามาเบอร์ เบอร์ มาพัน มาเบิ้ล ไอ้พอมึงเอาแต่มาเบิ้ล มาโพเบอร์ มามีความสุข เสียงเครียดที่ วัวเมอแมวแมว ไอ้ยาเสียงหมด มาเบ้อเสียงกุ้งกุ้งกระโรงไม่เป็น กูจำได้ในโรงปลือเสียงกุ้งทำไงไอ้พี่หนูนุ้ยเบาหน่อยน้องกุ้งเก็บพี่ รายชาราปีในพวกบ้านเด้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  เตือนเรียนรู้ศาสนาพุทธโชคดีนะแกตื่นไม่กล้าเรา ตึงที่นี่ควรหน่อยเกยพอออกจากร่างนู้จริงไอ้ตองเอาเมียกูเล่อยู่ตะวันแหละ ไม่ใจเหมือนมึงเนี่ยไอ้เปียกเอาเมียดีเจยไอ้เปียกไม่จำกี้เรามันซ้อมดู ไปเล่เมียกูหยัดผมว่านี่ปรับปรับอยู่มันกบสู้อันนั่นกว่าป้า เออกูเก่งกว่าป้าเร็วๆแต่ไม่พบหน้าบวน ตึงที่นี่ว่าปัดปรือลูกลูกไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป ลูกบอกเลยว่าถ้าองค์ชายจากไปไม่กลับมาลูกไม่ต้องการที่จะอยู่เอกพระมนครอยากให้พ่อด่าทุกวันเออทีนี้เราเป็นผู้หญิงนี่ไปเสียตรงเสียตัวให้กับผู้ชายทำปนีมันไม่เหมาะสมต้องมาคิดว่าเราผู้หญิงต้องรักษาไว้ความเศร้าความช่วยนั่นเลยเออต้องรู้คุณค่าพรหมจรรย์เพราะพรหมจรรย์คือราคาผู้หญิง ใช่ไหมอยากตกนะเนี่ยถึงติดไอ้ไรพรหมจรรย์บางๆใครเกียร์เนี่ยวลำ บางเงียบเงียบเอกไอ้พรหมจรรย์ อย่าไปตื้อลูกเออละเลยโอ้อยู่ไม่ลึกเอออยู่ไม่ลึกก้าวไปแป๊บเดียว เต้นบางๆอะไรพรหมจรรย์ นุ้ยครับว่างๆพากูก้าวไปเที่ยววัน